สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันพามาที่วัดสันมะเหม่าเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยี่สิบบาทนะคะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็เทียนเสี่ยงโชคนะคะ เพื่อจะอธิษฐานขอโชคขอลาภนะคะ คนไหนมีก็จะได้โชคได้ลาภนะคะ อืมนะคะทางนู้นก็จะเป็นลอตเตอรี่นะคะ คนก็เยอะอยู่นะคะทุกคนเนาะ อืมนะคะ อืม สะระแหน่ก็สวยมาก ใครเอ่ยเห็นหลังตะคุ่มตะคุ่ม <laughs> สุภวงศ์แฟมิลี่นะคะ คู่หูดูโอ
เพิ่งไปขอพรมานะ
อืม
แล้วก็จุดธูปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ของสุภาวงศ์แฟมิลี่กับของยายวันดีชาแนลของใครจะเด็ดกว่ากันนะทุกคน
โอเคนะคะ โอ้มีการอันนี้กันด้วยเนาะ <laughs> มีการเกทับกันด้วยนะคะยังไงก็รับชมรับฟังด้วยวิจารณญาณนะคะ
มีการบัฟกันด้วย ใช่
นี่ คนเยอะนะคะ ทุกคนดู รถเต็มเลยนะคะ คนเยอะมากๆนะคะ นี่เขาจะมีเทียนสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะ คนเยอะนะคะกำลังมานะคะ ใครที่อยู่ใกล้ก็มานะคะเนาะ วัดสันมาเม่านะคะ คนเยอะทุกวัน ข้างในนะทำอยู่บ่
ย่างแล้วครับ
ฮะ
อ่าหยุดละ จะเป็นรอบบ่ายนะครับนะ
ระบายจะก็
รอบบ่ายครับตอนนี้
กี่โมงน่ะ
อ่า เริ่มบ่ายอ่าเริ่มเที่ยงเกินครับเริ่มเที่ยงเกิน
เที่ยงกึ่ง
ครับ
เออ
อาจารย์พักละก็คือหนึ่งร้อยแรกพอกับตัดคิวก่อน
อ๋อ
รอบบ่ายตอนตอนเจ้าเนี่ย
ถ้าย้ายจะทำย้ายก็ต้องไปเอาคิวไว้ก้า
เราต้องเอาคิ้วก่อน
คิวคิวเตียงเตียง
เอาคิวเตียง
เตียง
อ๋อตอนนี้ยังบ่ใจคิ้วเตยจะก็โอเค เที่ยงครึ่งเราต้องรออีกนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปทำกันเนาะพี่แม็กโอเคเนาะอืมเดี๋ยวเราจะดูรอดูเลขพี่แม็กกับเลขเยวันเนาะ <laughs> นี่บรรยากาศนะคะอืมอันนี้เด้อเรามาดูธูปกันนะคะ ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณนะ
วันที่สิบหก
นี่ ของยายวันก็จะเป็น
นี่ ตัวนี้
นี้ห้าแปดสี่นะคะเนาะ
ไป
ห้าแปดสี่นะคะ ของยายวันส่วนของพี่แม็กจะเป็นอะไรอย่างเนี่ยสองเก้าเจ็ดเหรอสองเก้าเจ็ดนะคะ จะเป็นของแม็กสุภวงศ์แฟมิลี่นะคะ ยังไงก็เข้ามาติดตามแล้วก็กดแชร์กดไลค์นะคะ แชร์ออกไปนะคะ ให้ยายวันด้วยนะคะ เนาะ นี่ ก็เสี่ยงลอตเตอรี่กันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา ชมไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะ